ล้างมือบ่อยๆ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 
ทำไมน้องถึงป่วยบ่อยจังเลยล่ะ
เพราะว่าเชื้อโรคมีอยู่รอบตัวเรา ถ้าไม่ระวังทำความสะอาดไม่ดี ก็จะติดเชื้อโรคและป่วยได้ง่ายยังไงล่ะ การล้างมือก็สำคัญนะ ต้องล้างมือให้ถูกทั้ง เจ็ด ขั้นตอน และ ห้า Moment ด้วย
อ๋อ แล้วมันล้างยังไงบ้างล่ะ
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถู
วนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยๆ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  บ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
การล้างมือ ห้า Moment หนึ่ง ล้างมือก่อนสัมผัสผู้ป่วย สอง ล้างมือก่อนทำหัตถการ สาม ล้างมือหลังสัมผัสสารคัดหลั่ง สี่ ล้างมือหลังสัมผัสผู้ป่วย ห้า ล้างมือหลังสัมผัสสิ่งแวดล้อม
ทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้ อยากจะรู้ ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่